สวัสดีครับ วันนี้ก็แนะนำวิธีการใส่รถนะครับผม U-Box ตัวนี้จะเป็นตรงรุ่นของ เวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ เวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอส หรือตัวบังลมนะครับ ตัวนี้ใส่ได้นะครับ U-Box เหมือนกัน เวลาติดตั้งก็ถอดน็อตสี่ตัวนี้นะครับ ดึงดอกซับขึ้นมาแล้วก็ใส่แบตเตอรี่ที่เดิมครับ สายแบตเตอรี่ก็มีสีดำกับแดงต่อเข้าหม้อแบตนะครับ ปิดเปิดการทำงานตัวนี้นะครับ แล้วก็สวิตช์ไฟ อันนี้ผมก็เปิดเชื่อมต่อบลูทูธไว้นะครับ ลูกค้าเปิด volume ตัวแรกนะครับ มันจะมีสวิตช์ แล้วก็ไฟสีฟ้าก็จะติดเราค้นหาบลูทูธนะครับ เชื่อมต่อ อันนี้ผมก็เชื่อมต่อบลูทูธไว้แล้วนะครับ จะ test เสียงดู ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขอปิดก่อนนะครับ ชุดนี้ นี่เลยครับ อีกชุด เดี๋ยวดูชุดนี้เลยนะครับ อีกชุดก็เปิดสวิตช์การทำงาน เปิด volume ตัวแรก ค้นหาบลูทูธ อันนี้สวิตช์ไฟ ค้นหาบลูทูธเลยนะครับ นี่ครับ ชื่อบลูทูธ กดเชื่อมต่อ จับคู่ โอเค เรียบร้อยครับ แล้วก็เปิดเพลง นี้ก็เป็น volume รวมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเสียง mid low ตัวนี้แหลม ตัวนี้จะเป็น sub เฟส sub วิธีใส่ก็เหมือนกันเลยนะครับผม ถอด U-Box ของเดิมที่รถออกแล้วก็ ถอดน็อตสี่ตัว ดึงดอกซับขึ้นมาใส่แบตเตอรี่ที่เดิมครับ ไม่ต้องดัดแปลงรถ ใส่ง่ายๆตรงรุ่นนะครับ ราคา สามพันห้าร้อย บาทพร้อมส่ง ทั้งสองชุดเลยครับผม ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อมาได้นะครับที่ Facebook นะครับ ลิงก์ใต้โปรไฟล์เลยครับผม ทักแชทเข้ามาสอบถามกันได้ มีหลากหลายรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเวฟร้อยสิบไอ ตัวเก่าตัวใหม่ตัว แอล อี ดี เวฟร้อยยี่สิบห้า หรือจะเป็นตัวที่มี U-Box ทุกรุ่นของ Honda ของ Yamaha ครับ มีทุกรุ่นครับ สั่งได้ครับ ราคาก็แตกต่างกันไป จะเริ่มต้นที่ สามพันห้าร้อย บาทครับ โอเคครับผม เทสไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวมีคลิปใหม่มาลงให้ชมกันอีกครับผม